ก็เป็นคลิปนะคะ มื้อที่ไปเพชรบุรีนะคะ พี่น้องก็ไปกันตั้งแต่ตี 4 นะคะ พี่น้องออกจากบ้านนะคะ ก็ไปฮอดพุ้นนะคะ ก็ประมาณ 8 โมง 9 โมงนะคะ ก็มีอ้อนะคะ ใบไผ่แล้วก็พี่ดอนะคะ ไปกันสามคนพ่อแม่ลูกคือเก่านะคะ ก็ไปยังนาตีก็ไปส่งไผ่ค่ะ ผู้น้องใบไผ่นะคะ ก็หลับมาตลอดทางนะคะ ก็หลับตั้งแต่อยู่บ้านแล้วพี่น้อง ตอนออกมากันนะคะ พี่ดอนก็อุ้มขึ้นรถมาเลยนะคะ ก็หลับในรถมายาวเลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งตื่นนะคะ เพิ่งตื่นก็แบบว่างงๆนะคะ ว่าถึงไหนแล้วนะพอน้องใบไผ่ตื่นนะคะ ผู้พ่อกับแม่นะคะ ก็หาร้านกินข้าวนะคะ เพราะว่าก็อยากให้เขากินข้าวนะพี่น้องไม่งั้นเขาก็กินแต่นมนะคะ ก็เลยแวะร้านข้าวราดแกงนะคะ พี่น้องร้านตาโตนะคะ ก็ร้านนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ พี่น้องก็ผ่านมาก็จะแวะนะคะ แต่ว่าก็แบบแวะแบบบังเอิญนะคะ ก็จำไม่ได้หรอกนะคะ ว่าอยู่หม่องใดนะคะ แต่ก็คือผ่านที่ใดก็ผ่านร้านนี้ประจำนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนนะคะ ก็จำชื่อร้านไม่ได้นะคะ พี่น้องพอมื้อนี้แวะเข้าไปนะคะ ก็เลยเอ้าร้านนี้เราเคยมากินแล้วนี่นะที่เห็นนี้นะคะออสั่งมาแค่สองอย่างนะคะ ก็คือเป็นห่อหมกนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปิปลาทูนะคะ ที่เหลือนะคะพี่ดอนสั่งเองเบิดทุกอย่างนะคะ ก็เน้นไข่นะคะเพราะว่าพี่ดอนชอบกินไข่นะคะ แต่ว่าก็คือเพื่อเอามาให้น้องใบไผ่นำกันนะคะถามว่าใบไผ่กินบ่กะบ่นะคะ กับข้าวร้านเขานะคะ ก็ข้าวราดแกงนะคะ พี่น้องก็กับข้าวนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ พี่น้องก็เรียกกินบ่ถึกเลยนะคะ ก็เอาที่แบบว่าเราชอบกินเนาะพอกินเสร็จนะคะ ก็เตรียมตัวขึ้นรถนะคะเออว่าแต่นะคะร้านเขาก็มีอันนี้นะพี่น้องขนมตาลนะคะ แล้วก็ทอดมันนะคะ พี่ดอนก็ถามอยู่เหมือนกันนะคะว่าเอาวะละซื้อไปกินในรถนะแต่ว่ามื้อนี้บ่คิดยากนะพี่น้องก็เลยว่าเออบ่ซื้อดีกว่าเบาดีกว่าเนาะเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยนะคะ บ้านลูกค้านะคะ ก็อยู่แถวๆโครงการพระราชดำรินะคะ พี่น้องโครงการช่างหัวมันนะคะก็ของในหลวงรัชกาลที่9เนาะพี่น้องแค่เข้ามานะคะ พี่น้องก็รับรู้ถึงแบบว่าโอ้อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบว่าคิดถึงพระองค์ท่านเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ได้พาใบไผ่เข้าไปเบิ่งข้างในโครงการหรอกพี่น้องก็รีบนะคะเพราะว่านัดลูกค้าไว้9โมงครึ่งนะคะมันก็จวนไว้อีฮอดเวลาแล้วนะคะพอถึงบ้านลูกค้านะคะ ก็ซอยกันยกเอาไผ่ลงจากรถนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็เลยถามว่ารีบไปไหนหรือเปล่านะคะเพราะว่าลูกค้าเขาก็อยากให้พี่ดอนไปเบิ่งแปลงปลูกของเขานะคะ ที่ว่าจะปลูกไผ่นะคะ ก็ไม่ได้เร่งรีบนะคะ ก็ไม่ได้มีธุระไปไหนต่อนะคะ ก็กะว่าส่งไผ่เสร็จนะคะ แล้วก็จะพาน้องใบไผ่ไปเที่ยวทะเลนะคะแล้วลูกค้าเขาก็อยากขอคำปรึกษาจากพี่ดอนนะคะ ว่าจะปลูกไผ่แบบใดนะคะ แล้วก็ปลูกแนวใดนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นภูเขานะคะ ก็พูดคุยกับลูกค้าอยู่พักนึงนะคะ พี่น้องก็เสร็จธุระแล้วนะคะเสร็จงานแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพาน้องใบไผ่ไปทะเลกันมาเพชรบุรีนะคะ ก็ต้องทะเลชะอำแม่นบ่ล่ะพี่น้องใบไผ่นะท่านตลอดทางนะคะ ถึงหรือยังถึงหรือยังผู้พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวไปส่งไผ่ให้ลูกค้าก่อนนะคะค่อยไปทะเลนะคะ ผู้ลูกสาวก็โอ้อยากไปทะเลก่อนนะคะ งอนกันตุ๊บปองตุ๊บปองนะคะ อยู่ในรถนะคะต้องไล่รอบนะคะว่าบ่รู้เรื่องนะคะ ผู้พ่อก็บอกว่าต้องไปทำงานก่อนนะคะ ได้เงินก่อนนะคะถึงอีไปเที่ยวได้นะคะ ก็งอนพอนะคะงอนจนหลับไปเด้อพี่น้องจักว่าขี้เกียจได้ไผ่ฮือพี่น้องเอ้ยนะคะมือหนึงนะคะงอนละ10รอบ20รอบก็ว่าได้พูดถึงทะเลนะคะ น้องใบไผ่นี่บ่เคยเบื่อเลยนะพี่น้องมาที่ใดนะคะ ก็ตื่นเต้นทุกเทียนะคะ เวลาพ่อมาเฮ็ดงานนะคะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเลนะคะโอ้เข้าเนี้ยนะคะ แบบว่าดีใจดีใจนะคะอยากมานำมื้อนี้มาเพชรบุรีนะคะ ก็ต้องนี่เลยนะคะ ทะเลชะอำนะคะ แต่ว่ามื้อนี้อุปกรณ์มาครบเด้อพี่น้องไม่ว่าจะเป็นห่วงยางนะคะ ที่เล่นทรายนะคะ ที่ตักทรายนะคะ วันนี้น้องใบไผ่เตรียมอุปกรณ์มาครบนะคะ ไม่ต้องซื้อใหม่ ถ้าให้เล่นนะคะ ก็คงเล่นได้ทั้งมือนะคะ เล่นน้ำทะเลนะคะ น้องใบไผ่นะคะซอบๆนะคะ วันนี้น้องใบไผ่ก็เล่นน้ำทะเลนานอยู่นะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้รีบไปได้เนาะพี่น้องก็ปล่อยให้เขาเล่นนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับสุพรรณกันจ้า ก็ขากลับนะคะ ก็อ้ออาสานะคะ จะขับกลับเองนะคะ ก็จะให้พี่ดอนนอนนะคะ เพราะว่าออกมาตั้งแต่ตี 4 นะคะ แกก็ยังไม่ได้นอนพักเป็นแบบว่าเต็มอิ่มเทียนะ ก่อนจะเดินทางนะคะ บ่ได้นะคะ โชเฟอร์คนนี้นะคะลีลานะคะ ก็ต้องหาน้ำหาหยังกินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็แวะที่ร้านพันธุ์ไทยเหมือนเดิมนะคะ ก็ลด 50% นะคะ วันนี้ก็จัดไปสามแก้วนะคะ เบิดไป 100 กว่าบาทหนึ่งพี่น้อง แล้วสาขานี้นะคะ คนก็หลายๆ นะคะ พี่น้อง ก็นั่งรออยู่พักหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาก็เรียกตามคิวนะคะ ก็อ้อก็ได้คิวที่ 10 นะคะ ก็พอได้ของแล้วนะคะ ก็นั่งดูดกินถ่ายรูปกันแป๊บนึงนะคะ แวะปั๊มนี้ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ สองคนแม่ลูกนะคะ เลยระหว่างที่กินน้ำกันอยู่นะคะ พี่น้อง ก็มีน้องพนักงานนะคะ เอาอเมริกาโน่นะคะ เป็นอเมริกาโน่ร้อนนะคะ มาเสิร์ฟนะคะ บอกว่า นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ แล้วก็มีเย็นอีกเก้าแก้วนะคะ ก็เลยบอกว่าไม่ใช่ของพี่นะ ของพี่ได้แล้วนะ ได้ครบแล้วนะน้อง น้องเขาก็บอกว่า ยังค่ะ ของพี่มีเก้าแก้วค่ะ อ้อก็เลยบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ของพี่ พี่สั่งแล้ว พี่ได้แล้วเนี่ยค่ะ แต่ในใจก็คิดอยู่เด้อพี่น้อง เอ๊ะ ไปสั่งตอนใดวะ ได้สั่งติวะ คือยังบ่ได้สั่งนะ ก็ยังเล เพราะว่าอิหยังเหรอพี่น้อง เพราะว่าก็กลัวแบบว่าคนมันหลายเนาะ ย้านเขาจดออเดอร์ผิดนะ แล้วก็ว่าเฮาสั่งแล้วเดี๋ยวจะว่าเฮาบ่เอาอย่างงี้นะพี่น้อง น้องเขาก็เลยตะโกนไปถามเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมงานเขานะคะว่าลูกค้าคนไหนนะคะ อีกคนนึงก็เลยตะโกนมาบอกว่า นั่นไง ลูกค้าเสื้อลายคนนั้นไง ซึ่งลูกค้าคนนั้นนะคะก็นั่งอยู่ข้างๆ อ้อนะคะ แต่ก็คิดซะว่า เออ เขาคงบ่ได้ยินเนาะ ถ้าเขาได้ยินนะคะ เขาอาจจะบอกว่า ของพี่เองค่ะ พี่สั่งเองค่ะน้อง มันก็จะได้จบๆ ไปแม่นบ่ล่ะพี่น้อง นี่มาฮอดบ้านนะคะพี่น้อง ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ตากับยายนะคะ ส่วนบุตรส่วนแม่นะคะ ก็ยังบ่หลับนะคะ ก็ยังรอหลานอยู่นะคะ